คือดิฉันย้ำเตือนก่อนเนาะที่ออกมาเปิดเผยเรื่องการศึกษาดูงานดิฉันขอย้ำว่าจริงๆศึกษาดูงานอ่ะมันมีความจำเป็นเพราะว่ามันมีองค์ความรู้บางอย่างจริงๆที่ประเทศเราอ่ะบางทีเราต้องไปเรียนรู้จากหน่วยงานของประเทศอื่นที่เขาทำสำเร็จแล้วเนี่ยแต่ว่าเอ่อความความความเรียกว่าอะไรความน่าสงสัยก็คือว่าเอ่อสิ่งเหล่านี้มันต้องเอาเอาเอาสิ่งที่คุณไปศึกษาดูงานมากลับมาบอกให้ประชาชนรู้ว่าสุดท้ายอ่ะที่คุณศึกษาดูงานไปอ่ะคุณได้อะไรกลับมา ดูงาน ห้าหก วันอะแต่ไปดูงานจริงๆในบรรดา ห้าหก วันเนี่ยคือท่านดูงานแค่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง คืออันเนี้ยนึกออกไหมมันไม่มีใครบอกหรอกว่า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 ไม่ไม่มีใครบอกได้ว่าถูกหรือผิดนึกออกไหมแต่ว่าให้ผู้ประกันตนหรือให้เจ้าของเงินเขาตัดสินเองแล้วเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ท่านแล้วถ้าท่านรู้สึกว่าท่านไม่ทำอะไรผิดไม่ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะท่านก็ไม่ต้องรู้สึกร้อนรน อย่างอย่างที่ย้ำไปเนาะว่าจริงๆแล้วอ่ะ การดูงานมันยังมีความจำเป็นเพราะว่าบางทีอ่ะอย่างเรื่องกระบวนการปฏิรูปงบประมาณของประเทศเราอย่างเงี้ยคือถามว่าเราเราทำกันมาแบบนี้แต่ถ้าเราอยากจะทำให้การใช้งบประมาณมันเปิดเผยโปร่งใสมีประสิทธิภาพตรวจสอบได้อ่ะเราก็ไปดูว่าแต่ละประเทศอ่ะเขามีวิธีคิดยังไงเขาทำกันยังไงนึกออกไหมเราเอามาเอามาเอ่อทำกับประเทศเราแต่ว่า เอ่อมันก็เป็นข้อสงสัยที่ที่ที่มันก็ตั้งข้อสงสัยได้ว่าคือท่านไปดูงานกันแบบห้าวันหกวันแต่ว่ามีสล็อตดูงานอยู่สองสล็อตแล้วคือท่านเป็นบอร์ดแพทย์แต่ว่าท่านไปดูงานเอ่อเรียกว่าอะไรสถาบันทางการเงิน ท่านตอบได้ไหมล่ะว่ามันมีความจำเป็นเร่งด่วนหรือว่ามันเอาองค์ความรู้นั้นกลับมาพัฒนาได้ยังไงถ้าท่านรู้สึกว่าท่านไม่ได้ทำอะไรผิดนะจริงๆนะการตอบโต้ดิฉันเนี่ยมันจะง่ายมากเลยท่านแถลงข่าวเลยว่าท่านไปดูอะไรมานะคะเออท่านได้อะไรแล้วก็มีรายงานว่าโอเคไปดูงานแล้วได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วท่านจะเอาไอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี้ยกลับมาพัฒนาเป็นอะไรในสำนักงานของท่าน ดิฉันก็หน้าหงายไปเลยแค่นั้นเองเออ
ก็พร้อมรับที่จะเออถ้าถ้าตอบกลับมาแบบมีเหตุมีผลก็โอเค
ใช่ใช่ ใช่
ทีนี้พี่รู้เรื่องโครงการทำเว็บเว็บแอป
เว็บแอป
ใช่ค่ะ เพื่อผู้จะบริหารจัดการหลังบ้านโดยใช้งบประมาณ
หลังบ้าน
แปดร้อยห้าสิบล้านบาท
อืม
อันนี้คุณไอซ์มองยังไง
คืออ่ะดิฉันดิฉันถามเนาะคนที่ dev แอปทั้งประเทศเนี้ย ท่านคิดว่าราคาเนี้ยเหมาะสมไหมกับการทำหลังบ้านประกันสังคมแปดร้อยห้าสิบล้านอ่ะแน่นอนว่าดิฉันเนี่ยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนเนาะฉันอยู่นิติบัญญัติดิฉันอาจจะติดตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ได้แต่ดิฉันให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งประเทศได้เป็นผู้ตัดสิน ว่าไอ้ราคาเนี้ยมันเหมาะสมไหมแล้วก็พิรุธที่อยู่ในโครงการนี้เนี่ยคือไอ้การเรียกว่าอะไรนะการประมูลเนี่ยมันแทบจะไม่ได้มีการแข่งขันราคากันเลย ถ้าไปเปิดดูนะเจ้าแรกที่เสนอราคาก็คือเอ่อแปดร้อยสี่สิบแปดจุดแปดแปดแปด อีกเจ้าหนึ่งก็คือ แปดร้อยสี่สิบ ห้า แปดร้อยสี่สิบแปดจุดห้า ล้าน ซึ่งราคาราคามันชิดกันมากมันอันเนี้ยมันสามารถตั้งข้อสงสัยได้เลยว่าเฮ้ยคือทำไมคุณไม่แข่งราคากันเลยถ้าแข่งจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นแบบเจ็ดร้อยเก้าสิบ แปดร้อยหรือว่าต่ำกว่านั้นอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่นี่คือมันโอ้โหมันชิดราคากลางแล้วมันราคามันก็ชิดกันมากนะคะแล้วก็เออมันจริงๆโครงการนี้มันทำช้าเนาะแต่ว่าเขาอ้างโควิดก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สั่งปรับซึ่งในส่วนนี้คือต้องบอกว่าไอโครงการนี้มันเริ่มตอนท้ายๆโควิดแล้ว นะคะถ้าไปเอาถ้าไปเอาตารางตารางการเริ่มงานเนี่ยมาดูเนี่ยจะรู้ว่าเออมันเริ่มท้ายๆโควิดแล้วแต่ว่าท่านกลับเอาเรียกอะไรวิกฤตโควิดมามามาทำให้เอ่อคนที่เป็นผู้ชนะประมูลเนี่ยได้ประโยชน์แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยท่านบอกว่าท่านพยายามจะตรวจรับงานอยู่ก็คือเซ็นแล้วว่าโอเคงานเสร็จแต่ว่าท่านตรวจรับมาปีนึงแล้วอะเท่ากับว่าปีนึงที่ท่านพยายามตรวจรับอยู่เนี่ยคือสำนักงานก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะเออแล้วก็บริษัทนั้นก็ไม่ถูกสั่งปรับ ถามว่า อันเนี้ยใครเสียประโยชน์ ดิฉันพูดอย่างนี้นะว่า ทุกๆหนึ่งล้านที่ที่ผู้ประกันตนสามารถประหยัดได้นะคะสามสิบปีข้างหน้าถ้าท่านไปลงทุนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะงอกออกมาหนึ่งล้านเนี้ยมันจะงอกออกมาเป็น สี่จุดสามสอง ล้าน คือประมาณสี่เท่าถ้าผ่านไปถ้าผ่านถ้าผ่านถ้าผ่านไปสามสิบปีดังนั้นเนี่ยคือท่านบอกว่าโอ๊ยเงินจำนวนนี้มันไม่เยอะหรอกมันหยุมหยิม
ค่ะ
คือท่านไม่ต้องพูดค่ะท่านให้ผู้ประกันตนเขาเป็นคนพูดเองว่ามันเล็กน้อยหยุ่มหยิมไหมหรือว่าไอกระบวนการทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยให้เขาตัดสินว่ามันเป็นยังไง
อืมคำถามสุดท้าย บอร์ดแพทย์หรือว่าอะไรที่
อืม
ที่ที่มองใช่ใช่ค่ะที่มองถูกอ่าเป็น
บอร์ดแพทย์ค่ะอ่า
อี แอลบอร์ด
อ่า
อี แอล ถูกมองว่าเป็นต้นตอทำให้สิทธิประกันสังคมเนี่ยมันถูกด้อยค่ามากกว่าสิทธิบัตรบัตรทองด้วยซ้ำอันนี้ยังไง
อืม คือจริงๆแล้วดิฉันก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนตั้งฉายานี้เองเนาะก็คือได้ได้ยินมาแล้วอันนี้ก็ต้องให้ผู้ประกันตนเองเป็นคนเป็นคนตัดสินว่าท่านจะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เพราะว่าบอร์ดเนี่ยมันมีมันมีสองบอร์ดคือบอร์ดใหญ่ซึ่งบางส่วนเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของผู้ประกันตนแล้วก็นายจ้างนะคะแต่ว่าบอร์ดเล็กเนี่ยมันมาจากการแต่งตั้งของท่านรัฐมนตรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยท่านสามารถเลือกได้ว่าใครจะมานั่งในบอร์ดแพทย์และในยุคของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมันไม่มีการเปิดเผยชื่อของบอร์ดแพทย์ นะคะตลอดตลอดตลอดช่วงอายุไม่ว่าท่านจะเป็นรัฐบาลรัฐประหารหรือว่าท่านมาเป็นรัฐบาลในสมัยของท่านน่ะไม่มีการเปิดเผยชื่อมาก่อนเลยแล้วก็ไอสิทธิประโยชน์ว่ารักษาที่ไหนได้รักษาโรคอะไรได้รักษาได้เท่าไหร่เนี่ยมันออกมาจากบอร์ดนี้ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ ผู้ประกันตนเขาถามว่าเออทำไมสิทธิเนี่ยสิทธิของประกันสังคมที่เขาต้องจ่ายเงินเนี่ยมันด้อยกว่าสิทธิบัตรทองซึ่งแน่นอนว่าบัตรทองสปสชมันก็มีปัญหาของมันเนาะมันไม่ได้แบบดีหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่เขาถามว่าทำไมสิทธิ์มันถึงด้อยกว่า กองทุนที่แบบฟรีอ่ะ เนี่ยคือต้นตอรากฐานของปัญหาคือว่าบอร์ดแพทย์ที่ไม่ได้ยึดโยงกับผู้ประกันตนไม่มีสัดส่วนของผู้ประกันตนเข้าไปคอยเรียกว่าอะไรส่งเสียงเลยว่า ในบอร์ดเนี่ยควรจะตัดสินใจยังไงหรือว่าถ้าท่านตัดสินใจไปอย่างเงี้ยท่านมีความรับผิดรับผิดรับชอบอะไรกับผู้ประกันตนดิฉันก็เออเรียกร้องเนาะให้ให้ <coughs> ให้ จะบอกว่าอะไรอ่ะ
มีตัวแทนผู้ประกันตนอย่างนี้เหรอคะ
คือถ้ามัน ค่ะคือดิฉันเข้าใจว่าพอมันมีบอร์ดใหญ่ที่มาจากการเลือกตั้งอ่ะมันก็มีการพูดคุยกันเนาะว่าอาจจะอยากให้มีสัดส่วนของผู้ผู้ประกันตนเนี่ยเข้ามาในบอร์ดแพทย์ซึ่งดิฉันสนับสนุนและดิฉันคิดว่าผู้ประกันตนทั่วประเทศก็ต้องสนับสนุนเพราะว่าเขาก็คงอยากให้มีตัวแทนของเขาเนี่ยเข้าไปพูดในบอร์ดแพทย์บ้างเนาะซึ่งดิฉันเข้าใจว่าถ้ารัฐมนตรีเนี่ยเรียกว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะหมดเดี๋ยวมันจะหมดบอร์ดชุดนี้แล้วเดี๋ยวมันจะมีชุดใหม่ได้มีการเหมือนกับโอเคคุยกันแล้วว่าจะมีสัดส่วนของผู้ประกันตนดิฉันก็ไม่อยากให้เสียโอกาสนี้นะคะเพราะว่าดิฉันเข้าใจดีทราบดีว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยมีมีความตั้งใจอันดีจริงๆที่อยากจะทำให้กองทุนเนี่ยมันอยู่ยั้งยืนยงหรือว่ามันมั่นคงเพิ่มมากขึ้นท่านพูดมาตลอดแต่ว่าท่านไม่ต้องพูดอย่างเดียวก็ได้ค่ะท่านสามารถแสดงความจริงใจออกได้ผ่านการกระทำที่กำลังจะบอร์ดแพทย์ที่กำลังจะตั้งเนี่ยท่านเพิ่มสัดส่วนนะคะของผู้ประกันตนเข้าไปเลยให้เขาไปเป็นปากเป็นเสียงในบอร์ดแพทย์